Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
www.bodog888.com โบนัสสมัครใหม่จุใจ 200% โบดอกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า 17 ปี
สวัสดีครับพบกับรายการRakball
สวัสดีครับ
Liveนะครับ ประจำวันเสาร์ที่ 7 เมษายน 2555 นะครับ
ครับ
วันนี้อยู่กัน 2 คนนะครับ ผมอบเชยครับ
ผมป๊อกกี้ครับผม
ครับผมหายหน้าหายตาไปนานมา
อันนี้อยู่สองคน ก็หยุดพักผ่อนครับวันหยุด
พักผ่อนวันหยุดนะครับ
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์นี้เจอกับผมแน่ยิงยาว
เป็นยาวแน่นอนครับแล้วก็จำ
<laughs> ครับผมก็ พักผ่อนก่อนสงกรานต์
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกับแฟนและรายการRakball Live เพราะว่าจะได้ไม่ได้ยินเสียงอบเชยอีกช่วงสงกรานต์
<laughs> ยินดีแล้วเขาก็คิดถึงพี่อบกันตายแหละนะ
เขายิน แหม เขาคงมีบ้างที่แบบนะเสียงอบเชยไม่อยากจะฟังแล้วอ่ะ
โอ้โหน้อยใจตัวเอง <laughs> นะบ้าแฟนคลับเยอะ
ยังไงก็หลังสงกรานต์ก็เจอกันอยู่ดีครับ
แน่นอนครับผม
ครับผม ไปเริ่มผลบอลเมื่อคืนดีกว่าครับ
แล้วมาที่ ผลบอลเมื่อคืนนี้ครับผมก็พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็มีเตะด้วยกันอีกหนึ่งคู่นะครับผมก็กองแช่งอย่างเราก็คง <laughs> ผิดหวังไม่ตามตามกันบอกมาว่าตอนนี้นิวคาสเซิลฟอร์มดีมากนะครับผมน่ากลัวมาก
ครับ ครับ ผิดหวัง ผมก็ไม่เข้าใจว่าสวอนซีนะครับหงขาวปกติเขาเล่นอยู่ในบ้านเขาจะ
นะ
แก่งอึดเหนียว พอเจอทีมยักษ์ๆแบบใครจะไปอย่างสิงห์บลูพวกอาร์เซนอลพวกลิเวอร์พูลจะไปเยือนหงขาวเลยนะ
สุดยอดเลย อืม กลับมา
ต้องน้ำตาเซ็นหงขาวกลับมากัน
ใช่แต่นี่นิวคาสเซิล
แต่เมื่อคืน
นี่เป็นเพราะว่าเพิ่งถล่มหงแดงไว้เปล่าก็ยังมาถล่มหงขาวต่อ
ได้ใจ แล้วคนที่ยิงก็คนเดียวกับคนที่ยิง2ประตูหงแดงด้วย
ได้ใจ <laughs> ใช่
แล้วผลบอลเป็นไงครับ
นะครับผมก็เก่งครับก็สวอนซีครับผมก็เปิดบ้านนะผมก็แพ้ทางด้านของนิวคาสเซิลไป0-2นะผมสวอนซีนี่ที่ว่าที่เก่งในบ้านนะครับผมแพ้นิวคาสเซิลไปนะครับผมแล้วก็คนยิงก็คือซิเซ่อีกแล้ว
เดมบาบาซิเซ่บาซิเซ่
ค่ะครับผมเดมบาซิเซ่นะครับผมเป็นกองหน้าตัวใหม่
ที่ซื้อมาก็ประสบความสำเร็จเลย
ใช่ ใช่ซื้อมาปุ๊บโอ้โหเป็นไง
ดังเลย ยิงเลย
<laughs> สุดยอดมาก
ก่อนที่ไม่มีซิเซ่เขาก็มีเดมบาบาที่คอยทำประตูแต่พอมีซิเซ่ปุ๊บเดมบาบาขอถอนตัวเป็นตัวจ่ายแล้วกัน
ใช่ ใช่ <laughs> ก็เป็นเพื่อนกันว่าเล่นทีมชาติเดียวกันก็เลยแบบว่าเป็นคู่หูกองหน้าอยู่แล้วก็เข้าขากันดีก็เลยน่ากลัวตอนนี้ก็คือทางด้านของนิวคาสเซิลก็ขึ้นมาอยู่ที่อันดับที่5นะครับผม
ครับผม แทนสิงห์บลู
แซงสิงห์บลู3แต้มแล้วก็ไล่ที่สเปอร์กับ อาร์เซนอล2 แต้มนะครับผมก็วันนี้เชลซีก็จะแข่ง
ครับ วันนี้ ครับ
จะเจอกับวีแกนนะครับในบ้าน
สเปอร์ก็จะเตะเหมือนกันวันนี้
จ้าสเปอร์ก็จะไปเยือนซันเดอร์แลนด์สนุกเลยนะครับสเปอร์เตะก่อน
เดี๋ยวไปติดตามกันต่อในช่วงโปรแกรม
ใช่อย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้ขอให้เชลซีชนะสเปอร์ก็
แพ้ไป
ถูกต้องทุกอย่างจะสนุกนะ
ครับผม
เพ ราะพรุ่งนี้อาร์เซนอลต้องเจอแมนซิตี้อีก สุดนะขอให้สาธุ
สาธุ
นะครับผม
อ่ะไปที่ข่าวเลยป่ะ
ไปที่อีกข่าวหนึ่งครับผมมาพูดถึงเชลซีก็ต้องพูดต่อเลยก็ตอนนี้ก็คือเข้ารอบรองชนะเลิศของ
อันนี้ถ้วยที่เขาไม่อยากจะไปกัน
ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว
คือถ้วยทีมใหญ่ๆทีมเล็กๆเขาไม่อยากจะไปกันใช่ไหม
เอาแมนยูเขาไม่อยากเอาแล้วมั้ง
ไม่อยากเอาแล้วปีนี้คือ อาร์เซนอลแมนยูไม่อยากเอาแล้ว
นะฮะ ไอ้ที่พูดง่ายว่าเชลซีนี่ก็ถือว่าเป็นทีมม้ามืดนะที่ผมดูจากตามฟอร์มนะเพราะว่า
ครับ ไม่น่าจะเข้ามาถึงรอบนี้
ดูกันเนี้ย ใช่ ถึงคือตั้งแต่ดูเชลซีมาดูกันเนี้ยพูดง่ายๆเลยว่าแย่มาก
ตั้งแต่ผู้จัดการทีม
เพราะว่าในบรรดา4ทีมที่เข้ามาแมนซิตี้แมนยูอาร์เซนอลเชลซีผมคิดว่าเชลซีไม่น่ารอดตั้งแต่แรกนะแต่สุดท้ายก็เนี่ยนะ
ครับผม อ่ะ
มาถึงรอบรองชนะเลิศได้ก็มาพบกับ
อาจจะบุญเก่าก็ได้
บาร์เซโลนาก็ยอมรับว่างานหนักนะ
ผมว่าโอกาสล้านตาของสิงห์บลูมาแล้วเมื่อปี 2009
นะ อ่าฮะ
ผมยังเจ็บใจไม่หาย
<laughs> ดู2009นี้ผู้ตัดสินอย่างเดียวเลย
เพราะว่า
4 จุดโทษเต็มเต็ม
ออฟเลโบ ผู้ตัดสินในนั้นชาวนอร์เวย์ ก็ นักเตะก็ประท้วงแฟนบอลก็ไม่พอใจเพราะว่าการตัดสินมันเอียงเอ็นมากๆอ่ะเห็นเต็มๆนะเห็นเต็มๆแล้วก็
เห็นมากๆอ่ะ ใช่
เกมในนั้นคือเสมอ 1-1 แต่กดโกเอาโกก็เลยทำให้บาร์ซ่าเข้ารอบไป
อือฮึ เงโก ก็เคยเข้าไป เพราะว่าเขายิงในบ้านเราได้หนึ่งนะครับผมแต่ครั้งนี้เล่นในบ้านเราก่อน
โอ้ เล่นในบ้านเราก็ไปเยี่ยน
ก็โอกาส 50-50 คืออย่าเสียประตูเชลซีถ้าไม่ได้ก็อย่าเสีย
ครับผม ก็ ฟอร์มขนาดตอนนี้นะผมว่าสู้บาร์ซ่าไม่ได้
ยังไงก็สู้ไม่ได้แต่ อยู่ที่กำลังใจ
แต่ด้วยปลุกเอาปี 2009 มาปลุกแรงให้เขิมนะผม
นะ รอบรองแล้วผมว่าไม่มีทีมไหน ยิ่งใหญ่ไปกว่ากันนะครับ
ฮะ ขนาดเป็นยังว่าไงนะ
ก็ทางด้านครับเป๊ปเดวิล่าก็ออกมา โต้คำพูดของมูรินโญ่เพราะก่อนหน้านี้ครับมูรินโญ่ออกมาพูดว่า บาร์เซโลนาได้เข้าชิงแน่นอน
โอ้ย ตีตัวรอชิงแล้ว
นะครับผมว่าเหมือนล็อกผลมาให้บาร์ซ่าเข้าชิงอาจจะเข้าชิงกับเขาเองเพราะว่าใครๆก็อยากดูเรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนา
เออ อ่า อ่า
ยอดทีมที่เจอกันอยู่แล้ว
อาจจะเป็น
นะครับผม
บาร์เซโลนาอาจจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกก็ได้อาจจะไม่ใช่เรอัลมาดริดอะไรเงี้ย
ใช่ แต่เขาเหมือนมูรินโญ่เหมือนตัดชื่อเชลซีไปเลยตัดทีมเก่าออกไปเลยนะ
ตัดทีมเก่า เขาอะเออ
ทางที่ตอนแรกบอกอยากจะชิงกับทีมเก่าแต่บอกว่าตัดออกไปเลยอันนี้คือไม่รู้ว่าเป็นสงครามประสาทหรือเปล่านะ
อ่า อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้แต่ก็ออกมาพูดแบบว่าเป็นบาร์ซ่าที่เข้าชิงนะสุดท้ายครับทางด้านเป๊ปก็ออกมาพูดว่า
ครับ อ่า เฮ้ยสิงห์บลูไม่หมูนะน้อง
ใช่เชลซีไม่หมูนะครับผมว่าเขาเป็นยอดทีม
<laughs> เออ
นะครับผมถ้าเขาไม่เก่งจริงก็คงไม่เข้ามาถึงรอบนี้หรอกนะครับผมเพราะเขามีนักเตะชั้นนำมากมาย
เออครับ อ่า
นะผมแล้วก็
อันนี้ก็
อย่างหนึ่งก็ดูจากฟอร์มได้ว่าตั้งแต่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับนักเตะแต่พอเป็นกุนซือมาปุ๊บเชลซีเล่นไปถ้ารวมทุกถ้วยนี้คือ10
อ่า อืม
นัด ก็แพ้เพียงแค่นัดเดียว
คือกาดิโอล่าเขายังมองให้เกียรติกับทีมคู่แข่งอยู่
ใช่
ว่าเฮ้ยถึงผมจะไม่เจอทีมเขาแบบดูแบบเอ้ยเปลี่ยนผู้จัดการฟอร์มก็ลุ่มๆดอนๆแต่ว่าไม่น่าจะผ่านมาถึงรอบนี้ได้แต่เขาก็บอกว่า
อืม อือฮึ ใช่
นักเตะในทีมของเขายังมีผู้เล่นที่เป็นตัวหลักของแกนหลักของทีมชาติทั้งนั้น
ใช่ และนักเตะเก่าๆเยอะ
เยอะ
นะครับผม
แล้วก็ อาจจะแพ้ทางก็ได้
ก็คือว่าแต่อย่างน้อยคือสถิติที่เจอกันเนี่ยเชลซีกับบาร์ซ่าเจอกันเนี่ยแทบจะสูสีกันเลยนะครับผมก็คือแพ้กันไม่ขาดอ่ะ
แพ้กันไม่ขาดแล้วก็เป็นเกมสูสีแบบ
ฮะผมแพ้กันไม่ขาดมันก็จะเสมอกันทั้งส่วนใหญ่คือจะแพ้ชนะก็คือบ้านใครบ้านมันเท่านั้นเองนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือสถิติของเชลซีในแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้คือยังไม่แพ้ใครในบ้านชนะรวดในบ้านด้วยนะครับผมนี่คือสถิติที่ดีด้วยที่เป๊ปบอกว่าน่ากลัว
ครับ ครับ ใช่ ครับไปที่
นะครับผมยังไงเขาว่ายังไม่ตัดชื่อเชลซีแน่นอนมาอี
ข่าว
กข่าวหนึ่งครับเป็นของหงแดงบ้างนะครับผมตัวเก่งนะครับอย่างเดอร์เขาตอนนี้ก็
ตัวเก่งเลยครับช่วงนี้ผมไม่ค่อยเห็นลงเนี่ยเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมให้เขาสำรองเพราะว่าเขาก็เล่นดีนะ
คือตั้งแต่ดักกี้เข้ามาคุมทีมนะได้เขาเป็นตัวสำรองเลยเพราะว่าปกติเขาเป็นตัวเก่งต้องลงตัวจริงตลอดสมัยรอยฮัสสันคุมอะไรเขาก็ลงเป็นตัวจริง
ผมว่าเขาเป็นตัวเก่าที่แบบ
มีประสบการณ์สูงแล้วก็มีความเร็ว
ผมว่าน่าต้องมีใช่
จบสกอร์นี่ถือว่าใช้ได้
ใช่ครับผม
คมแต่ว่าไม่รู้ว่าทำไมต้อง drop
แล้วผมก็เลยมีข่าวมาว่าทางนั้นเขาก็จะเตรียมตัวย้ายไปอยู่กับโรม่า
เรามาหมาป่าของอิตาลี
นะครับผมทางศึกกัลโช่เซเรียนะครับผมในซัมเมอร์เนี้ย
ครับ
นะครับผมก็คืออาจจะย้ายไปเพราะว่าเขานั่งสำรองตลอดเลยยืนยาวนะครับผมเพราะว่าคือตอนนี้คือเดอะเขากำลังจะพิจารณาอนาคตของตัวเองนะครับผมก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับที่จะย้ายไปอยู่กับโรม่านะฮะแต่ล่าสุดทางด้านเอเย่นของเดอะเขา
เอาว่าระบุว่าไง
ก็ออกมาพูดมาระบุแล้วว่าไม่ได้ย้ายไปไหนและไม่มีการติดต่อหรือคุยกับโรม่าทั้งสิ้น
อ๋อเป็นการโต้ข่าวที่เกิดขึ้นเรียบร้อย
ฮะก็บอกว่าเดอะเขายังอยู่กับหงส์ต่อนะครับยังประสบความสำเร็จ
อ๋อนักเตะในสังกัดยังอยากจะอยู่กับหงแดงคือเขาก็รักสโมสรแห่งนี้อ่ะก็ไม่อยากจะไปไหน
ฮะ ใช่นะครับผม ใช่นะครับผมก็ยังไงก็เป็นข่าวดีของแฟนหงส์แต่ยังก็อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ
นะ ครับ
ข่าวก็ยังเป็นข่าวนะครับผมเพราะว่าต้องดูผล
อะไรก็เกิดขึ้นได้
ต้องดู
ช่วงตอนซัมเมอร์นี้
ใช่ในซัมเมอร์นี้ว่าลิเวอร์พูลจะอยู่ที่เท่าไหร่
ครับผม
จะได้ไปเล่นอะไรไหมเพราะว่าถ้าล้มเหลวจริงๆนะครับผมว่า ไม่อยากจะพูดถึงเลย
จะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจของนักเตะ
ใช่นะครับผมแต่จริงๆคืออยากให้ลิเวอร์พูลอยู่แบบต้นๆนะ
ครับผม
โอเค
มาที่ข่าวอีกข่าวครับเป็นข่าวดีของแพทริกมูอัมบ้า
ครับผม
ทุกคนก็คงจำกันได้นะครับแต่ว่าเขาล้มลงฟุบกลางสนามในเกมที่เล่นเกมเอฟเอคัพกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ไวท์ฮาร์ทเลน
อืม ครับ ครับผม
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ก็ล่าสุดนะครับอาการของเขาก็ดีวันดีคืนก็ได้สามารถเดินเหินได้แล้ว
อืม
แล้วก็ มีการพูดคุยบิดฉีกยิ้มกว้างๆได้
อืม
ก็เป็นข่าวดีนิมิตหมายที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
และเมื่อวานที่ผ่านมาตรงกับวันเกิดของเขาครบ 24 ปีพอดีเมื่อวันศุกร์
อืม
6 เมษายน
ครับผม
ก็มีข่าวดีว่าภายในสัปดาห์หน้านะครับเขาอาจจะได้ออกจากห้อง ICU ห้องผู้ป่วยหนัก
อ๋อครับ
ไปอยู่ที่บ้านไปรักษาตัวที่บ้านต่อได้แล้วนี่เป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นนะครับกับแฟนโบตันแล้วก็แฟนบอลทั่วประเทศที่
อืม อืม อืม
ส่งกำลังใจเชียร์ฮูบ้าอยู่
ครับ คือมาพักรักษาที่บ้านแล้วนะครับผม
ก็ ครับผมก็อาจเป็นข่าวดีเรื่อยๆนะครับอาจจะเห็นเขากลับมาเล่นฟุตบอลอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่ไม่นานเกินรอนะครับผมก็กลับมาพักฟื้นที่บ้านได้ครับผม
ไม่นานเกินรอนะครับ ถือว่า นะร่างกายปรับ
ใช่
รักษาได้ไวมาก
เขาอยู่กำลังใจจริงๆกำลังใจดีเพราะเพื่อนๆทุกคน
กำลังใจที่ส่งไปให้ต้องขอบคุณแทนนะครับ
นะ ใช่
อ่ะมาอีกข่าวนึงเลยเป็นข่าวมาการที่ข่าวไทยดีกว่า
ครับผม อ่าครับผม
เป็นรายการศึกฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนนะครับครั้งที่ 9ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับจะระเบิดแข่งกันวันที่
ครับผม ครับ
19 ถึง 27 เมษายนศุกร์นี้
อืม
ก็ไทยอยู่สายบีนะครับแน่นอนว่าเราจะไปเจอกับไทยอยู่สายบีประกอบไปด้วยนะครับ
ครับผม
ไทยอินโดนีเซียติมอร์เลสเต้บรูไนและก็ลาว
อ๋อได้
ครับผม
ก็น่ากลัวที่สุดก็เป็นอินโด
อินโดนีเซียแน่นอนนะครับ
ครับเพราะว่าล่าสุดที่เฉือนชนะมานี่เอง
ครับผม แล้วก็สาย A นะครับก็มีเวียดนามมาเลเซียกัมพูชาฟิลิปปินส์นะครับ
ครับผม
สถิติของศึกรายการนี้นะครับทีมชาติไทยเป็นแชมป์มา7
ครับ
ครั้ง
อืม
ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่ 9 ครั้งที่ 8ที่เราหายไปเพราะว่าเราไม่ได้เข้าร่วมเนื่องจากเราติดภารกิจที่สำคัญยิ่งใหญ่กว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับช่อง
อ๋อ
3 ช่อง 7 และ
ครับ
NBT หรือว่าช่อง 11 จะสลับสับเปลี่ยนกันถ่ายทอดสด
อ่าฮะ โอ
ให้ช้มกันทั่วประเทศนะครับ
อืม
ทุกนัดที่ไทยลงสนาม
อืม
ก็ ไทยจะลงสนามตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนนะครับนัดแรกเลยครับเจอกับบรูไน
ครับผม อืม
แล้วก็ วันที่ 21 เมษายนพบกับลาววันที่ 22 เมษายนพบกับติมอร์เลสเต้แล้วก็วันที่
ครับผม
23 เมษายนนะครับพบกับอินโดนีเซียนะครับมาปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้เลยดีกว่าครับ
ครับผม
โปรแกรมวันนี้นะครับเริ่มต้นที่โปรแกรมไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็เตะกัน4คู่4สนามนะครับเวลา
ครับ
18 นาฬิกาเตะกัน3คู่นะครับก็มีงัวชนยูไนเต็ดนะครับได้เล่นในบ้านเป็นนัดแรก
ครับผม นัดแรกที่สงขลาแล้วสอง
ก็เจอกับน้องใหม่ของไทยลีกด้วยก็ BBC UFC
BBC ถือว่าน้องใหม่เจอน้องใหม่
ครับผม
สนุก
สนุกแน่นอนครับแล้วก็
นะครับผม
ไปที่คู่บางกอกกล๊าส FC นะครับเจอกับอินซีเพื่อนตำรวจนะครับ
อ่ะ อันนี้บิ๊กแมตช์เมืองรังสิต <laughs> เมืองบิ๊กแมตช์ปทุมเจอกัน
ครับผม ชนกันแน่มันแน่
ครับผม ครับ
และอีกคู่ครับเชียงรายยูไนเต็ดเจอกับการท่าเรือไทยคู่เวลา 18:30 น.นะครับชลบุรี FC เจอกับอีสานยูไนเต็ดฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ 7คู่7สนามเลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่คู่หัวค่ำเลยแล้วกัน
นะครับ ครับ
18:45 น.นะครับซันเดอร์แลนด์เจอกับสเปอร์คู่3ทุ่มเลยนะครับก็มีสิงห์บลูเซลซีเจอเปิดรังนะครับ
ครับ เจอกับ
ต้อนรับการมาเยือนของวีแกนนะครับต่อไปครับ
อ่ะสู้ครับ
ลิเวอร์พูลครับเจอแอสตันวิลล่านะครับ
ครับโอ้นี่ก็สนุกนะลิเวอร์พูลต้องกลับมา
ก็ สนุกแน่
นี่ก็คือว่า
กอบกู้ศรัทธา
สองทีมนี้คือย่ำแย่ทั้งคู่นะครับวิลล่านี่คือจากอันดับดีๆนะจะร่วงอยู่ตกชั้นแล้วนะลิเวอร์พูลก็ฟอร์มไม่ดีเมื่อฟอร์มไม่ดีฟอร์มไม่ดีเจอใครใครจะไม่ดีกว่า
ครับผม ครับผม นี่แหละ
<laughs> ดูที่ใครจะแย่กว่ากัน
ใครจะกอบกู้ชื่อได้กว่า
อ่ะอาจจะกอบกู้ได้กับเร็วกว่าแต่ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านนะ
เพราะว่า ลิเวอร์พูลเล่นในบ้านแต่ลิเวอร์พูลเคยไปบุกเอาชนะวิลล่ามาแล้ว 2-0
นะต้องสู้กันไป
ก็ผมก็ยังคิดว่าหงแดงยังน่าจะชนะอยู่เพราะว่า
เป็น น่าได้ฟอร์มกลับมา
ครับผมวิลล่า
เอาใจช่วย
ดูฟอร์มที่เจอกับสิงห์บลูก็ การเล่นมันสเปะสปะนะ
ขาดเซตอฟไปด้วยตัว
ไม่มีตัวพักบอลคอยส่งบอลที่ดี
ไม่เหมือนวิลล่าสมัยมาเตโอ
สมัยเป็นดีโนนิวน่ากลัว
นะครับผม
ต่อไปคู่เวสต์บรอมวิชนะครับเจอกับแบล็คเบิร์น
ครับ
แล้วก็ นอริชซิตี้เจอกับเอเวอร์ตันนอริชซิตี้จะยันเอเวอร์ตันได้หรือเปล่าเพราะว่าช่วงนี้เอเวอร์ตันมาแรงเหมือนกัน
ครับผม ฟอร์มแรงครับ
และอีกคู่ครับโบตันเจอกับฟูลแลมนะครับและคู่ดึกเลยครับ 5 ทุ่มครึ่งสโต๊กซิตี้เจอกับวูฟแฮมตันนะครับ
ครับผม ครับ อ่าฮะ
ไปที่นี่เลยครับ ฟุตบอล กัลโช่เซเรียอิตาลีนะครับเตะกันเยอะมากนะครับ
กาโชโอ้โหเตะเยอะมาก พรุ่งนี้
ลาซิโอเจอกับนาโปลีนะปาเลโมเจอกับยูเวนตุสอาตาลันตาเจอกับเซียนาเลเซ่เจอกับโรม่าอูดิเนเซ่เจอกับปาม่ากายารีเจอกับอินเตอร์มิลานนะครับนี่อินเตอร์มิลานก็ได้โค้ชคนใหม่ก็ชนะไปแล้วนะ
ครับผม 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 อ่ะ
โนวาร่าเจอกับเจนัวนะครับเอซีมิลานเจอกับฟิออเรนติน่า
ครับผม ครับ
เซเซนาเจอกับโบโลญญาแล้วก็คีโวเจอกับคาตาเนียนะครับไปที่
ครับผม
บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะกันเยอะเหมือนกัน
ครับ อ้าวโอ้
ไกเซอร์คาเรนเจอกับฮอฟเฟนไฮไฟบวกพบกับเนนแบกนะครับบวกเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับบาเยิร์นมิวนิกเจอกับเอาบวกนะครับมึนเซนกันบักพบกับเฮฮาเบอร์ลินสตุตการ์ดเจอกับไมน์นะครับและก็โคโลนเจอกับเบเมน
ครับ ครับ
ไปท้ายที่โปรแกรมลาลิกาสเปนแล้วกันก็เตะกัน 5คู่
โอ้โห เยอะเหมือนกัน
<laughs>
อ่ะ
ก็มีริวซาราโกซาเจอกับบาร์เซโลนานะครับแน่นอนครับ
โอ้โห สนุกครับ
ดิกไปเลยกันต่อนะครับริวเปติสเจอกับบียาริวนะครับ
ครับ ครับ
เอสปันยอลเจอกับริวโซเซดาดนะครับ
ครับผม
ริวบาเยกาโนเจอกับโอซาซูน่านะครับ
ครับ
แล้วก็เกตาเฟ่เจอกับสปอร์ติ้งกิคอนนะครับ
อ๋อมาดริดไม่แข่งวันนี้
มาดริดยังต้องให้บาร์ซ่าจี้มาก่อน
อ่ะ บาร์ซ่าจี้แล้วกันวันนี้เอาใจช่วย
จี้ไปกดดันก่อน
เอาใจช่วย
ส่วนโปรแกรมอื่นก็ไปติดตามกันได้ที่ทางเว็บไซต์รักบอล.net แล้วกัน
พรุ่งนี้ก็จะรายงานผลฟุตบอลเนี่ยครับที่เตะกันเยอะแยะมากมายแล้วก็ข่าว
รวมข่าวที่เกิดขึ้นมารายงานให้ทราบกันต่อไป
ทั้งไทยทั้งเทศครับผมก็พบกับเราพรุ่งนี้ได้ใหม่กับรายการ
รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.